ปาลี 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 ปาลี
ออกไป
ปาลี
ออกไป ออกไป หนีไป
เป็นไงล่ะ เอิญมันกลับมาแล้วนี่ เอิญมันมาไป
เขาย่านเขาแล้วเหรอพ่อ
พออยากสิฮู้อีหลี อันนี้ยิ่งผู้นี่ ได้เห็นโตจริงของโตแล้ว มันสิคิดจังได
เขาคืออียานเขาแล้วเหรอพ่อเขาคืออยู่นี่บ่ได้แล้วล่ะ พ่อ ข่อยจะกลับก็พอ แต่ข่อยขอพออย่างหนึ่งได้บ่
เว้ามาลูก
ข่อยขอกลับไปล่าปาลีก่อนได้บ่พอ แล้วข่อยจะพากลับมา
หันโตกล้าขอ พ่อก็กล้าให้ แต่พอ สิให้เวลาโตฮอดพระอาทิตย์ขึ้น หันโตบ่กลับ พอสิขาซุ้มนี่ให้ตายให้เบิด
ครับท่านพ่อ สิฟ้าวกลับมาครับ ปาลี ปาลี ปาลี
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยว้าย ถืออะไรก็ไม่รู้โอ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยอย่าเข้ามาออกไป
ปาลี นี่เจ้าย่านข่อยไปนั่นบ่
เฮ้ย จะไม่กลัวเธอได้ไง เธอเป็นพญานาคนะเฮ้ย
เฮาเป็นพญานาค แต่โตหูบ่ ว่าเฮาเป็นพญานาค ที่เคยหักกับตัวมาก่อน แต่โตกลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ เป็นหยังเฮาคือบอกตัวว่า เฮารู้สึกดีกับตัว เพราะสองคนเคยคบกันมาก่อน แต่ในเมื่อ ปาลียานาทีแล้ว มื้อนี้นาทีสิมาลา
จะลาไปไหนอ่ะ
เฮาเข้าใจปาลีอยู่เด้ เฮาเป็นแค่พญานาค ที่บ่สามารถที่คบกับคนได้ เฮาก็เลยสิมาลา ปาลี กลับไปเมืองบาดาลเก่า ท่านพ่อ
จะไปจริงๆเหรอ
แมน ไปกันเด้อ